ครับผมพี่น้องก๊อกสองครับผม ก๊อกแรกไปนึงปุยแล้วครับผม ก๊อกสองครับผมสระสวนเกษตรบ่าวเกตุครับ บ่ได้ตัวใหญ่บ่ยอมมาสั่น เอ้ย ครับผมรอให้ไฟขึ้นก่อนครับผม ไฟขึ้นครับพี่น้อง ทันบ่ล่ะ อุ้ย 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 บรรยากาศครับผม ความสุขแบบบ้านๆครับผมพี่น้องเอ้ย มามวนมาหากันนะครับผม บ้านเฮา อีสานบ้านเฮาครับผม ม่วนคนละแบบครับ บ่ว่าจะเป็นภาคใดๆครับผมพี่น้อง เอามาลอยกินยังเนาะ กี่เจอไฟแล้วครับผม แม่นแหขาดแล้ววะ บ่าวเกตุ นี่มาพี้แล้ว มาพี้แล้ว นี่ นี่ครับผม ฟองน้ำขึ้นแล้ว จอมปลวกขึ้นมานี่ครับ นี่ นี่ นี่
โอ้ย ถือไม้ ออกแล้วมั้ง
บ่ออก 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 อย่าบอกมันออกติล่ะ ครับผม ต่อไปนี่ก็เป็นการงุ้มแหครับผม สิมุนอุ้ยปุ้ยหรือสิออยสินก็ว่ากันไปครับ เฮาก็งุ้มหาไปครับผม เพราะว่าเฮาแนมบ่เห็น แน่ พี่มาพี้แล้ว มาพี้แล้ว พี่น้อง มาพี้แล้ว นี่ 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 อุ้ย หลุด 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 จูนแล้วไหมเนาะ ปลด เอาเงี่ยงออกนำเด้อ หลุดจ่อยแล้ว นาน ปลาเข็งบ้านเฮาครับผม บ่แม่นปลาหมอเทศเด้อ พี่น้องเอ้ย ครับผม พบกันอีกคือเก่าครับผม กับบ่าวน้องวัชรกร สายจิตครับผม กับบ่าวเกตุคนเดิม ครับผม ช่องทางเลือกของเพิ่นครับผม บ่าวเกตุคนเดิม บ่แม่นคนเก่าเด้อครับผม แม่นบ่ คนเดิมบ่แม่นคนเก่า มันต่างกันบ่ ต่างกันอยู่ครับผม นั่น เอ้ย ถืกต้นไม้ เตี้ยนี่ดี ไอ้เหี้ย ได้เสยครับผม เบิ่งบ่าวเกตุไปก่อนนะครับผม เจอตื่นอยู่ครับเนี่ย
อ่ะปลาดุกนา
เลิกเลย ให้มึงไหนไหนซื้อกล้องปะ
บ่ ดูมันเลยสิตก
ให้มัน ให้มัน
นั่นแหละ บ่ ทั้งหน้า บ่ทั้งข้าง
ใต้หัว
เออทั้งมือทั้งขวาทั้งมือทั้งซ้ายทั้งมือทั้งซ้าย
มือทางซ้าย
นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละบอกแนวมันแหละ เออนั่นแหละออกซี่นั่นแหละ บอกซี่ซี่นั่นแหละ
เอาเงี้ยวยัง
ออกแล้ว
ดุกนาของเท
อ๋อครับ
สองครับผม
ป้าเพิ่งมีแต่หนึ่งเดียว
สองตัวสองตัว
เบื่อ
ฟังพี่เลยซื้อเลย เบิ่งครับพี่น้อง ขอพอทำค่อยเขียดครับ
รุ่นเดียวกัน
วือหวาครับผมสานี่วือหวาแห้ง งุ่มย่ำไหนก็ได้ตลอดนะครับผม ถือว่าวือหวาครับ
โอ้ติดแหกันแต่เนี่ย
ตัวใหญ่ปะ
ปลาเสื่อมครับ
ปลาเสื่อมปล่อยมันไป <laughs> ทิดเฮเสย <coughs> โอ้ บ่ผิดหวังครับผมพี่น้อง บ่ผิดหวังครับผมกับบรรยากาศบ้านๆเฮาครับผม สะ บ่าวเกตุคนเดิมครับผมเดี๋ยวสิแท็กช่องบ่าวเกตุไปนำเด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นกันบ่าวเกตุเขาลงเอียงไปนำเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ปลาตัวนี้ตับแตกตายแล้วครับผมถึงต้นไม้ <laughs> ไปยังพี่รัญญาบ่
ปลาดุก
ให้มัน
หันละ
เอาเงี้ยวยัง
ออกแล้ว
ย่านครับพี่น้องย่าน โอ้โหมาหยองมาแล้วครับ ไงก็เบาเกตครับผม เพิ่งอ่ะเบาเกตมิดอิมซิมเลย เฮ้ย วือวายดีครับผม นี่ ไฟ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  เอาละครับผมมีรุ่นครับผม โอ้โห บ่าวหยองลากสายไฟมาครับ น้ำบกสาเลยครับผมปลาตัวนี้คิดว่า
ผู้ใดลงน้ำแล้ว โอ้บ่าวเขียด ลงน้ำอยู่
บรรยากาศผมต้องขอบคุณเจ้าภาพครับผมบ่าวเกตครับผม บ่าวเกตคนเดิม
ผมบอกเกตคนเดิม
ครับผม
บ่าวหยองเตรียมไฟ
บ่าวหยองเตรียมไฟแล้วครับ
เตรียมสายไฟ
พอวะพอวะ สาบกเทบ่าวหยอง
โอ้กลางติดนอนคือสิเขาทานเนาะ
แมน แจ็คสามมือเนาะสานี่ไหมทางซ้ายนี่ไหมทางซ้ายนี่ไหม
ทางซ้ายมือเดียวพอ
เดี๋ยวเขาสิบ่มีปลาไว้เพชรพัน
บัว เขาจะบอกพื้น
โอ้ยโอ้ย
โอ้ลอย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 มาเลย
ปลาลอยครับผม
ทางเนี้ยเนาะ
รุ่นมังคูนี่ก็พอแล้วพี่น้องรุ่นมังคูนี่พอแล้ว
โอ้ยออกโอ้ย
โอ้ย แพ้เขื่อนไหม คือปล่อยอะไรมาเร็วโผดบอ
เข้าแขนนี่เว้ย โอ้สไลด์ว่ะ
เสียใจปะ
ผู้ใดขับรถ
ใบหยางใบหยาง ครับผม อันนี้บ่าวน้องก็หาพักผ่อนครับผม เยี่ยนเสียน เยี่ยนสวนบ่าวเกตครับผมเยี่ยนไปเยี่ยนมาครับผมทีมงานเรา หาอยู่หากินกันครับผมในหูสะหูหยังหูห่วยก็ว่ากันไปครับผมหลังเขื่อนก็ไปมาแล้วก็บ่าวเกต ไม่แล้วบ่าวเกต หลังเขื่อนก็ไปบุกเบิกมาแล้วครับผม
เซียนเขื่อนครับ
บ่าวเกตเซียนเขื่อน โอเคครับผมโอ้โห ปลาคอเอ็นครับผม ปลาคอเอ็นครับผม เอาไปสายลีดได้เลยครับนี่ปลาคอตัวนี้ เนื้อสปินครับ ลุ้นกันครับผมพี่น้องมวนๆกัน บรรยากาศครับผม ข้างคู่สระ มื้อแรกนี้คาดว่าสินอนยิงหนูกันครับ ขี่ตะเวนก็เริ่มคอยแล้วครับ ไปหรอมาเก็บได้ปะ เฮ้ย สุดยอด พอได้ต้มยังครับโอ้โห
พอได้ต้มครับ
บ่ได้เรียซ้ำต้มหนามันนี่ <laughs> บ่ได้เรียเลยครับผมแต่เห็นตัวปลาก็มีนะพี่น้องเนาะ
เอาเนี่ยปล่อยเนี่ยครับ
เห็นตัวปลาก็มีครับผม
นันทนาการไฟฟ้าจะ เอาจะอ่านทั้งหมด ถึงว่าจะอ่าน
ไป การเดียวแหละเอาออกจากรถกระบะ
ว่า ไม่ใช่
แต่แม่น บออกตัวหนึ่งแต่แม่นเอาขึ้นมาได้ครับผมน้ำสีบกลงไปครึ่งหัวเขาครับ เพราะว่าปลาตัวนั้นเนี่ยปลาออกนี่ มันเห็น น้ำขึ้นครับผมน้ำสะ นักก่อนปลาตัวนั้นครับผม
หน่วยตาลีเขียว
ไม่ยังขี้ปลาป่ะ มีลุ้นครับผมโยนให้สุดๆเด้อ ถือไข่หำ โอ้ยอีหลีครับผมของแท้ครับผม
ปลาเลยวะ
ปลาคอ
โอ้ดิผมเป็นปลาดุก
ปลาคอครับพี่น้อง
ดูผมเป็นปลาดุกมันเขียนยังน่ะ
ถือข้างซ้ายครับ
เขียนยัง
ถือข้างซ้าย โอ้ยบ่าวเกตคือแม่นแท้ บ่าวหยองเลย แม่นแท้
นี่ตาผมกันละ ฟาดใส่กล่องผงดง
เดี๋ยวหายใจกันครับผม หายใจบนทั่วท้องครับผม ใส่เลือดมาหน่อยเนาะถือไปข้างหนึ่งถ้ามันถืออีกข้างหนึ่งมันไข่เลยครับ
เดี๋ยว
โอ้
รถจัด
โอ้ โอ้
ยัง
ดีครับ ดีแล้วว่าถือกันนึงมันสิถือคุ้มตาเราหันลบท่านครับ
เดือน
ของก็พอดีพี่น้องเลยแม่นครับ อภินันทนาการปราสาทจากสวนเกษตรบ่าวเกตุลอตเต้ครับผม แล้วก็อภินันทนาการไฟจากบ่าวหยอง
ลอตโต้ เกตลอตโต้อ่ะ
เกตลอตโต้ครับผม
ไฟฟ้ากระจางนี้แล้วครับ
พลังงานไฟจาก รถไถครับผม ปลาดุกปนยังไงนี่
ไปแล้ว
ต้องถามก่อน ถือมาแล้วครับผม ปลาเต็มเต็ม ซึ่งปลาคอโดนไข่ โดนไข่ปลาคอ ถึงเงียงปลาดุกอีกครับผมโอ้ยเกือบครึ่งคู่ครับผม พ่อละมั้ง มันสีหนาวหรอวะ โอ้ลุยฟังนี่ครับผม เอาลุ่นไปด้วยกันครับผม แม่น้องพอยัง
ได้ไป ครับผม คุณมาฝากครับ
เมื่อใดว่ามาหาหยองกินนะครับพี่น้องอย่างมาสวนมาหนองกับมาได้ครับผมให้กินทุกสาครับผมถ้ามีปัญญาลงเราว่าหยอง
ไม่ประหยัดหรอก
เออ
ครับพูดกับนี่
ครับผม หลายสาครับผม บ่าวเกตว่ามีหลายสาครับ ต่างคนต่างมวลครับผมเฮาแลนไปแลนมาอยากกินสาได้ก็ไปว่าหันนี่ทั่วคอนเสิร์ตสาพี่ปอครับผมบ่าวปอ บ่าวหยองพ่อไอ้ พญานาคครับ บ่าวเกตนี่ว่านพ่อยังก็อาวุธปืนไม่ทราบขนาด ยักไปพ่อเสย <laughs> พออาวุธปืนไม่ทราบขนาด อันนี้ก็ให้ย้องซักเขาลงเองแหละครับผม เพราะว่า เอาพวกมาครับผมเขาบอกว่าเขาว่างระเบิดอะไรมาในซาครับ เดี๋ยวลงไปสิติดต่อครับ ถือต่อบ่คือถือไม้คอนนะครับผมพี่น้อง มันขี่ขันปลดแหถ้าแหถือต่อล่ะครับ รอเบาเกียรติวานอีกรอบหนึ่งครับผม บรรยากาศครับผมการปลดแหครับผมวิธีบ้านๆครับ วิธีการหว่านแหวิธีการปลดแห ความสุขนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับผมมันนั่งเงียบๆข้างกองเพื่อง ข้างทุ่งนาบรรยากาศข้างคอกงัวครับผม เบิ่งบ่าวหยองเหรอครับ ได้อยู่ข้างคอกงัวแล้วมีความสุขครับ จังไรก็ว่าเกตบ่าวเกตเอ้ยเกตเอ้ย ขอขิงวัวเนี่ยเสียไปใส่ มันมาสั่น ที่ว่านะครับผม เอาให้แม่นๆเด้อ อีกตัวหนึ่งไหม โยนมาเอาอีก เอาให้มันได้อีกครั้งหนึ่งเด้อ ว่ามันถืออีกครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันเป็นสายเลือดเนี่ย ให้มันเสมอกัน บ่ต้องห่วงนะครับผม บ่าวเกตแหเขื่อนครับ
โอ้ย ตั้งเส้น
ตั้งแต่นิ่งหนูไป สูตรลีลาในการหว่านแหครับ นี่ว่าต้นกระโดน หาเนี่ยครับผม บรรยากาศต้นกระโดน หาใหม่ดิ คูโบต้าซิ่งครับผม บ่าวเกต 50 แรงครับ พูนสวนเพิ่นเฮ็ดมาจากขนาดถาปากทางครับ โอ้ย เออ อุ้ย บ่ให้ซุ่มให้เสียงเลยครับ มันต้องเกลือจิ้มเจือเด้ นี่บ่ เกลือจิ้มเกลือเด้อ วู้ย หวือหวา รู้ตัว หวือหวาปลากระโดด ช็อตเด็ดเลยครับวันนั้น โอ้ย เหี่ยวใส่ห้อยมันไปเลยตอนนี้ ใส่บ่วงมาเลย นี่ห้อยมัน มาแล้วครับตัวหนึ่งครับผม เฮ้ย สมัยก่อนนี่การหากินแตกต่างกันแฮงครับผมกับสมัยทุกมื้อนี้ หว่านแหเดียวนี่ได้แบกไปหมดนะครับผม สมัยทุกมื้อต้องสองสามแห ปลามันต่างกันครับผม ไปหายิงกะปอมยิงหยังนี่ออกแค่อ้อมบ้านก็พอแล้ว ทุกมื้อขี่มอเตอร์ไซค์ยิงอ้อมหลายหมู่บ้านก็ยังบ่ได้เลยครับผม ปุ๊บ อันนั้นคือพลาดเป้าครับผม เราปล่อยไปก่อน ฮึบโอเค แลม อู้ หายครับหลาย
ปลาไหลครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนี้ผ่านครับผม มาทาน
โอ้มีแต่ปลาหลอดอย่างเงี้ย
ตัวนั้นดิ ตัวนั้นข้างเห็นมาตัวดอก
มันโดดเอาแล้ว
นี่ผมขวมไปเอาตัวบุญกันครับ บ่มีผาดอีหลีครับผม วะ บ่มีผิดผาดบ่มีว่าผิดหวังเลยครับผม ได้ครับผม
ปลาไหลครับค่ำ
เหลือแต่ปลาซิวแล้วครับบ่ค่าเหตัวนี้ แต่ค่าเหตัวนี้ผมเงินเติบอยู่ดอก แม่นว่าเราเก็บ
อืม
แต่ปลาซิวก็ปุ่งค่าเหครับผมสานี่ผมเงินเติบอยู่ โอ้โหจับบ่ทันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ถึงเราจะมีเงินเป็นหมื่นๆเป็นล้านๆ เขาก็หาความสุขไปได้ครับผมถ้าเราไม่เริ่มสร้างจากตัวเราก่อนครับผม แม่นบ่าวเกต
เนี่ย
ต้องเริ่มโอ้โหฟุบนี่ครับผม ทีมงานภาคโดยอีแฮงครับ ย่างเทละเก้ากินเข่าเทละข้ามครับผมบ่าวเกตว่าตั้งแต่มาอยู่บ้านครับ ไปกรุงเทพ5 ปีครับ
บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น
5 ปีผมยังก็เกิดขึ้นครับผมแถมมาจากไอ้พูน มาจากไอ้ เกาหลีไต้หวันก็ไปมาเมื่อแล้วครับผม มาผาดทายอยู่เรือบ้านเฮาครับผมไปอยู่บุญบ่มีวงไฮโลครับผมมาผิดผาดวงไฮโลอยู่เรือบ้านเฮาว่าซั่นครับผม นี่นะครับผมเฮาเอาความจริงมาพูดครับผม มันก็สิได้ ให้พี่น้องได้เห็นกันว่าอย่าจะมาผิดผาดทายอยู่บ้านเฮาเด้อ มีเงินก็เก็บไว้ครับผมโอ้โหบ่าวเกตเครียดนะครับ บ่เครียดครับผมบ่าวเกตบ่พูดให้หัวเครียดครับผม บ่าวเกตยิ้มแย้มแจ่มใส บาเก็ต ยังเครื่องอยู่ข้างหนึ่งเนี่ย ย้อนมาให้มันถืออีกข้างหนึ่งไง ป๊าดย้อนถือไข่ผมไม่ไปน้องข้างหนึ่งเลย เกลือมันต้องจิ้มเกลือครับผมเดี๋ยวต้องนั่งทางให้เอาอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเป็นใส่เลือนครับพี่น้อง ครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับเด้อ บ่าวเกตุคนเดิมครับผมทางช่องทางเพิ่นครับผมYouTube ครับแล้วก็บ่าวหยองครับผมบ่าวหยองครับ ครับผมก็ฝากติดตามบ่าวหนองวัชกรไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้เป็นคลิปหากินกันอยู่ข้าง ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่สวนบ่าวเกตุครับผม สวนเกษตรบ่าวเกตุ ลัตโต้บ่
โอ้ยออกไปซื่อๆเลย
ออกไปซื้อๆ แสดงว่าปลาตัวนี้มันซื้อครับพี่น้อง มาทางนะครับผมมามวนด้วยกันครับพี่น้องเบิ้งแล้วก็มวนลุ่นไปนะมาฝากไหลฝากแค่กันนะครับพี่น้องเอ้ย ความสุขครับผมพี่น้องมือนี้ผมบ่าวน้องมาจากคอนสายจิตขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ป้านออกเลย แลเราไป
มือนี้ผมบ่าวน้องมาจากคอนสายจิตเขาขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ บ่มีผิดพลาดครับผมสำหรับการ หว่านแหกัน บรรยากาศครับผม ขี่ตะเวนคอยลงครับผมเวลากับบ่ค่อยตาครับ ก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม ย่างเทื่อละก้าวกินข้าวเทื่อละคำผม แต่ย่างเร็วก็บ่ได้ครับผมมันสิสะดุดขาเจ้าของล้ม กินข้าวหลายก็สิแค้นเจ้าของครับผม กินเทื่อละคำเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีครับผมขออำลาอยู่สวนบ่าวเกตุครับผม บ้านตะเคียนหมู่1ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม